สวัสดีมิตรรัก nubwo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมมีเมาส์มารีวิวให้ทุกท่านดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นเมาส์ที่มีรูปร่างสมมาตรคนที่ถนัดมือซ้ายและมือขวาเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้แบบว่าสบายสบายกันเลยนะครับ มันคือรุ่นอะไร มันคือรุ่นนี้ครับผม nubwo X ห้าหก นะฮะ Spectre นี่ Spectre เลยนะ ไม่ใช่ Spectre ใน Dota แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Spectre ตัวนี้มีฟังก์ชันแล้วก็สเปคอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เราไปดูเลยก็คือจะเป็นหน้ากล่องกันก่อนเลยละกัน อ่ะ เรามาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องของเจ้าตัว Spectre เลย ตัวนี้จะบอก อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ที่มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ สามารถปรับโหมดได้ถึง สิบ โหมดด้วยกันอันนี้นะ สุดยอดเลย นี่ก็เป็น เอฟ พี เอส นะครับเหมาะเกม เอฟ พี เอส มากๆ แล้วก็เป็นมาโครตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นรูปของตัวเมาส์นะครับ สังเกตได้ว่าทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันจะรูปร่างสมมาตรกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะ แล้วก็นี่จะเป็นบริเวณปุ่มต่างๆ นานา โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันอีกทีนะครับ โอ้ หน้ากล่องก็ดูดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านข้างของกล่องนะครับ Spectre ด้านหนึ่งอ่าก็บอกคล้ายๆด้านหน้ากล่องนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ Huano Switch นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้สวิตช์ของ Huano นั่นเองนะครับ ซึ่งสวิตช์ Huano ตัวนี้เนี่ยจะคลิกได้ ห้า ล้านครั้งนะครับ ก็ใครอยากนับก็นับ ผมไม่นับนะครับผม <laughs> ด้านหลังนะครับจะเป็นด้านข้างของเจ้าตัวเมาส์นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างทางซ้ายนะ อ่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวสเปคนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชิปเซ็ตของตัวนี้นะครับจะเป็น เจ็ดศูนย์สี่ เอฟ ไอ ซี นั่นเองนะครับ ก็เป็นชิปเซ็ตที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แล้วก็ ดี พี ไอ ของตัวนี้นะครับ จากที่ตัวเมาส์เนี่ยจะปรับได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ถึง เจ็ดพัน ดี พี ไอ เลยนะครับ ซึ่งมันเพียงพออยู่แล้วนะ เวลาเราใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ เจ็ดพัน ดี พี ไอ ก็จะ โฟร์ เค พวกที่ dot อะไรพวกนี้เยอะๆนะครับ dot ตรงหน้าจออะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้แบบชิวๆกันเลยนะครับ เจ็ดพัน เยอะๆเลย แล้วก็น้ำหนักในการกดของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมนะครับ บวกลบ สิบ อะไรประมาณนั้น ความยาวสายตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับ ก็ค่อนข้างยาวเลย เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ส่วนที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำหนักนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมด้วยกันนะครับ บวกลบแปดนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะ นี่ความพิเศษของตัวนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นแพ็กเกจใหม่ ข้างในเขาจะมีรูปของเมาส์มาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจใหม่ของเรานั่นเอง นี่ก็สวยงามกันเลย ด้านหลังก็มีสแกนเว็บไซต์ให้แบบว่าเพียบพร้อมกันเลย ค่อนข้างดีนะนะ ตรงนี้สวยงามดีเหมือนกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น nubwo X เป็นโลโก้ของเราเลย เปิดมาฟึบอ่าก็จะเป็นตัวเมาส์เลยนะครับ ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเมาส์กัน สัมผัสของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบด้านๆนะผิวด้านๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันให้ในเรื่องของความดิบมากๆเลยนะ ใครที่ชอบผิวด้านๆแบบนี้แบบผมนะครับผมก็ชอบผิวด้านๆเหมือนกันนะครับผมถ้ามันมันเนี่ยมันจะเป็นคราบง่ายอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นแบบด้านๆแบบนี้คือแบบชิวๆเลย ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นสัมผัสแบบว่าทรายๆนิดนึงอ่ะข้าไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบทราย
ไม่ใช่แล้วนะฮะนั่นมันอนาคิน ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ texture นะครับ อ่า ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ nubwo X มานะครับผมก็คือตรงนี้จะมีไฟมาด้วยนะครับ แล้วก็มาดูปุ่มกันนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มด้วยกันเจ็ดปุ่มนะฮะ ก็คือปุ่มนี้ซ้ายขวา scroll เมาส์ปุ่ม ดี พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านข้างอีก backward forward หก เจ็ด นะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกัน สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นไฟของเขานั่นเองนะครับผม นี่สวยงามเลยนะ ตรงนี้ดูด้านหน้านิดนึง ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ โฉบเฉี่ยวมีสไตล์นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมาส์มันก็ไม่ได้รูปทรงหวือหวาอะไรมากนะครับ ใครที่ชอบทรงแบบพื้นฐานพื้นฐานนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีตอบสนองได้เร็วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูเมาส์ตัวนี้เลย อ่ะมาดูสายกันบ้างดีกว่านะครับ สายก็จะเป็นสายถักเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่า หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยกัน มาพร้อมพอร์ต อ่ะเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะครับ นี่ตรงที่พอร์ตก็จะมีโลโก้ด้วยนะ ส่วนบริเวณด้านล่างนี่ด้านล่างก็จะมีตัว feet pad แบบยาวๆเลยนะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่ากันแบบว่าเมาส์เราไปขูดกับด้านล่างอะไรประมาณนี้ตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ไฟกันเลยดีกว่านะครับอ่ะนี่คือไฟของเจ้าตัวเมาส์ x ห้าหก นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนี่เพิ่มผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยไฟค่อนข้างโอเคเลยนะฮะไฟสว่างสุดๆนี่แต่ว่ามันไม่ได้สว่างจนแบบเราแสบตานะด้วยความที่วัสดุของมันนะครับเป็นแบบว่าผิวด้านๆไงด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟด้านล่างตรงนี้นะครับเวลามันกระทบกับแผ่นรองเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัว scroll เมาส์ก็มีนะ ไม่ได้สว่างอะไรมาก แต่ดูผ่านกล้องก็เห็นอ่ะเออเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาไปลองใช้งานกับเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องซอฟต์แวร์กันต่อเลยนะครับไปอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ เกม Valorant นั่นเองนะจ๊ะ ขออนุญาตไปโหมดฝึกซ้อมละกันปึ๊บ อ่ะนี่นะไม่โกงนะไม่จกตานะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเลยสำหรับการสะบัดเมาส์ของเจ้าตัวนี้นะครับผม x ห้าหก กับจอนี่ผมไม่โกงนะครับผมมีอันที่อัดแล้วก็แบบสดๆให้ดูกันเลยนะฮะเราไม่ได้โกงนะฮะตัวใหม่โยรุ ได้ข่าวจะมีตัวใหม่เพิ่มนี่นะใช่ไหม นี่เห็นไหม เวลาผมสะบัดนะครับผม นี่นะปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่า ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองดูสักหน่อย ซื้อปืนก่อน แฟนทอมนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองยิงกัน การตอบสนองของเมาส์ตัวนี้นะครับผม แต่ต้องบอกกันเลยว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับผมขนาดนี้ผมยังยิงไม่โดนเลยนะฮะก็ยังพอได้อยู่ไอ้น้อง ยังพอได้อยู่ยิงยิงย่อไงยิงย่อโธ่พะโธ่ถัง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่พอได้ซ้อมมือมันก็มาไง มือมันเริ่มเข้าไงพะโธ่สามสิบตัวยิงโดนยี่สิบหกก็พอใจแล้วนะฮะ อ่ะสำหรับการ control เมาส์ตรงนี้เป็นยังไงเรามาดูกันยิงใกล้ๆนะฮะ อ่า แบบหมดแม็กกันไปเลย แฟนทอมมันสายขึ้นไหมเนี่ย <laughs> นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปรออีกที่หนึ่ง ไปฮะ จะเริ่มมาเลย นี่มันมีศัตรูเลยนะใส่ใส่เกราะกัน นี่น่าจะเป็นโหมดยากนะครับผม ใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงอยู่ไหนอะ ฮัลโหล เฮ้ยอยู่ไหนวะตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไปไอตัวสีม่วงมันยิงเก่งนะครับผมทุกคน เดี๋ยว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 แอบอยู่ตรงนี้ปะวะโอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ อืมไป นี่อุ้ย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  ต้องดูแล้วเราหายตัวนะครับผม เรารู้แล้วมันอยู่นี้นะฮะ รีบเลยรีบเลยรีบเลย ไม่ทันแล้ว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับการสะบัดมงสะบัดเมาส์อะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้แย่อะไรมากนะครับผมก็ไปพิจารณาดูกันเองแล้วกันนะครับลองเปรียบเทียบกันดูว่าระดับเนี้ยทุกคนรับได้ไหมนะครับในเรื่องของสะบัดเมาส์เซนเซอร์ของเมาส์อะไรพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูซอฟต์แวร์กันต่อเลยโอเคครับแล้วก็มาอยู่ในหน้าซอฟต์แวร์แล้วนะครับของตัว x ห้าหก นั่นเองนะครับก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ nubwo ได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยโอเคสำหรับหน้าของซอฟต์แวร์ x ห้าหก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับแต่ละปุ่มนะครับเผื่อแบบว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สามารถมาปรับได้นะครับเช่นอย่างว่าเราไม่อยากได้เป็น ดี พี ไอ loop แต่ว่าเราอยากได้เป็นอื่นๆนะครับแล้วก็คลิกซ้ายเลือกได้เลยว่าเราอยากได้เป็นปุ่มอะไรแทนนะครับอ่าอาจจะเป็น media ก็ได้นะเป็น ปุ่มปรับเพิ่มเสียงอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะปรับเป็นเบราว์เซอร์ ปรับเป็นเครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ รวมถึง macro ด้วย ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นปุ่มนี้นะฮะ แอล อี ดี เราไม่สามารถปรับได้นะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวโปรไฟล์อะไรประมาณนั้นนะครับ Office ก็คือแบบว่าอาจจะตั้งไว้ว่าเราใช้งานที่ทำงานอะไรพวกนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับการใช้งานที่ทำงานอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราปรับเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบโหมดเกม ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบเราก็อาจจะตั้งให้เป็นแบบว่าเหมาะสมกับเกมที่เราเล่นมากขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับพวกนี้คือเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะ คือมันไม่ได้ fix อะไรเลยนะครับ มันก็เหมือนเป็นโปรไฟล์นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรพวกนี้นะครับ เขาแค่แยกประเภทมาเพื่อให้แบบว่าสังเกตง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเราก็สามารถเซตเป็น preset ไว้ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ออกมาเลยนะครับพอเป็นไฟล์พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้งานที่อื่นได้นะครับ แล้วก็ export ไปเลย มันจะเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ export ไปปุ๊บ ชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกันง่ายดี ง่ายสุดๆแล้ว อ่ะ มันจะได้ไฟล์มาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือเราก็เอาอันเนี้ยไปใช้ที่อื่นได้เลยนะครับ ขอแค่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้ แล้วก็เป็นเมาส์ตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลย preset ที่เราตั้งไว้ทั้งหมดก็จะเป็น แบบที่เราเซตไว้แบบครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปใช้ที่ไหนก็ตามเนาะไปดูที่ Advanced Setup กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป Macro นะฮะ นี่เราสามารถมาปรับตรง Pointer Position ตรงนี้ได้นะครับ View Speed Fire Speed เกี่ยวกับเมาส์หมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นงานปรับ ดี พี ไอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นมาที่ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะฮะคือค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเราอยากปรับต่ำสุดมันจะได้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ นี่ อันนี้คือสุดๆแล้วจานนะ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ ปรับกันไปเลยหวานๆนะจ๊ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะมาปรับที่ macro กันนะครับ macro ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยนะฮะสำหรับ macro ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการตั้งชุด macro ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาตรงนี้นะ แล้วก็ new macro group ไปเลย นี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ตั้งอัน new นี่แหละ ง่ายๆดีนะครับผม ต่อมาเราก็ต้องมาคลิกตั้งในนี้อีกเป็น new macro นะครับนี่มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ พอเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ record ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มอะไรก็ตาม กด record ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช่นเดิมนะครับ กด stop ไปได้เลย แล้วพวกนี้เนี่ยเราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้ครับผม นี่มีอะไรบ้าง run till release นะครับ ก็คือเรากดไปเนี่ยก็คือสมมติว่าเราตั้งไว้ที่คลิกซ้ายใช่ไหมเราก็ต้องกดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ย macro ก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรายกนิ้วออกเนี่ยก็คือมัน macro มันจะหยุดทันทีเลย ส่วน retime อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดรอบนะครับ ว่าจะให้ macro ของเราเนี่ยมันจะวนไปทั้งหมดกี่รอบนะครับ อันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าปรับได้สุดๆเท่าไหร่นะครับไปลองตั้งไปที่ อ่ะ อันนี้คือสูงสุดแล้ว หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า รอบด้วยกันนะครับ มีใครตั้งแบบนี้ไหม ก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับการใช้ retime ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมัน run ไม่หยุดแน่นอน ต่อมาเรามาดูตรง insert ตรงนี้นะครับ เราสามารถ insert พวก macro อะไรพวกนี้สามารถเสริมไปได้เลยนะครับ แบบแทรกเข้าไปตรงนี้ได้เลย มันจะเป็น left right button mid button down up นู่นนี่นั่นนะครับ หมดแล้วสำหรับ macro ของ x ห้าหก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายรายการกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมาส์ x ห้าหก ตัวนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ตามไปไลค์ไป Follow ในเพจเราด้วยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับ ในเพจเรานี่บอกเลยว่าแจกกันตลอดตลอดนะฮะ ใครไม่กด Follow เนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากๆเลยนะครับ โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ